สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูในวิชาประวัติศาสตร์ จากคลิปเมื่อสักครู่นี้คงเดาได้ไม่ยากใช่ไหมคะ ว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไร วันนี้เราจะเรียนเรื่องอารยธรรมจีนกันนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอารยธรรมจีนเข้าในมาประเทศไทยได้อย่างไร และส่งผลดีต่อประเทศไทยในด้านใด ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เรามาเริ่มที่การเข้ามาของอารยธรรมจีนนะคะ เรามาดูกันสิว่าการเข้ามาของอารยธรรมจีนเนี่ยจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่ทำให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเหตุผลแรกนะคะ ก็จะเป็นด้านการติดต่อค้าขายเข้ามาขายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และในประเทศไทยส่วนจะมีสินค้าอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างสินค้าที่ชาวจีนนำเข้ามาขายกันนะคะ อันแรกก็จะเป็นใบชานะคะ ซึ่งเราจะเอาไว้ชงดื่มกันค่ะ อันที่สองก็จะเป็นผ้าไหมเนี่ยมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศจีน และก็กระดาษนะคะ ซึ่งกระดาษเนี่ยเป็นวัสดุที่ผลิตมาเพื่อจดบันทึก แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างยาวนาน กระดาษยุคแรกๆเนี่ยผลิตมาเพื่อจดบันทึก จึงกล่าวได้ว่าระบบการเขียนคือแรงผลักดันที่ทำให้เกิดการผลิตกระดาษขึ้นมาในโลก เรามาต่อกันที่การเข้ามาอารยธรรมของจีนนะคะ ในปัจจัยที่สองคือการเข้าเผยแผ่ศาสนา ซึ่งประเทศจีนได้นำพระพุทธศาสนา นิกายมหายาน เข้ามาเผยแผ่ในประเทศไทย รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต้องอธิบายก่อนนะคะ ว่าพระพุทธศาสนามีด้วยกันสองนิกายใหญ่ๆคือ นิกายเถรวาท และนิกายมหายาน นิกายเถรวาทเนี่ยยังยึดมั่นในพระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตามแบบดั้งเดิม ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยก็นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากจำนวนประชากรทั้งหมด ทีนี้เราก็มาดูพระพุทธศาสนานิกายมหายานที่ประเทศจีนนำเข้ามาเผยแผ่กันบ้างนะคะ นิกายมหายานจะนับถือกันมากในประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น เวียดนามเป็นต้นนะคะ ซึ่งจุดเด่นของนิกายนี้จะอยู่ที่แนวคิดการบำเพ็ญตน เป็นพระโพธิสัตว์ สร้างบารมีเพื่อช่วยเหลือสิ่งมีชีวิตในโลก ให้พ้นจากความทุกข์นั่นเอง อย่างในภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ของพระพุทธศาสนาฝ่ายมหายานนั่นเองนะคะนักเรียน เรามาดูเหตุผลข้อที่สามของการเข้ามาของอารยธรรมจีนกันนะคะ คือการเข้ามาตั้งถิ่นฐาน ชาวจีนจะเดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พอเดินทางเข้ามาตั้งถิ่นฐานเนี่ย ก็เกิดจากการแต่งงานกับคนพื้นเมืองนะคะ เช่น แต่งงานกับคนไทยเป็นต้น พอมีการแต่งงานกันนะคะนักเรียน ก็จะใช้ชีวิตตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทย หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะมีวัฒนธรรมจีนเข้ามาปะปนกับวัฒนธรรมไทย เช่น การใช้น้ำมันในการผัดอาหาร หรือการใช้กระทะในการทำอาหาร และการดื่มชานั่นเองนะคะนักเรียน เรามาดูปัจจัยสุดท้ายกันนะคะนักเรียน ในการเข้ามาของอารยธรรมจีน นั้นก็คือการติดต่อทางการทูต ซึ่งทูตชาวจีนก็จะเดินทางมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะส่งทูตไปจีนอย่างสม่ำเสมอ เพราะเป็นส่วนหนึ่งของการค้าระหว่างประเทศ ที่เราเรียกกันว่าการค้าในระบบบรรณาการ ซึ่งการค้าในระบบนี้จะเรียกว่าประเพณีจีน เรามาดูอิทธิพลของอารยธรรมจีนที่ส่งผลต่อในดินแดนไทย และดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะ ว่าในบรรดาในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย ประเทศที่ได้รับอิทธิพลของอารยธรรมจีนมากที่สุดก็คือประเทศเวียดนาม เพราะประเทศเวียดนามจะอยู่ใกล้ประเทศจีนมากที่สุดนะคะนักเรียน บวกกับเคยถูกจีนปกครองด้วย เลยทำให้ประเทศเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะรับอิทธิพลจากจีนเยอะมากพอสมควรเลยนะคะนักเรียน ส่วนในประเทศไทยเนี่ยด้านแรกก็จะเป็นด้านอักษรศาสตร์ ยกตัวอย่างเช่น วรรณกรรมจีนนะคะ เช่นสามก๊ก ไซอิ๋ว แล้วก็มีการใช้ภาษาจีนปะปนในภาษาไทย เช่น ก๋วยเตี๋ยว ซาลาเปา พะโล้ เต้าหู้ เป็นต้นนะคะนักเรียน สำหรับอิทธิพลของอารยธรรมจีนในด้านที่สองนะคะนักเรียน ก็คือด้านการค้าและด้านการเดินเรือ ชาวจีนมีความสามารถด้าน ด้านการค้า และก็ด้านการเดินเรือ ประกอบกับว่าประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีความต้องการการค้าขาย กับประเทศจีน ดังนั้นตั้งแต่สมัยอยุธยานะคะ ประเทศไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็ได้อาศัยประเทศจีนเนี่ยค่ะนักเรียนทำหน้าที่เดินเรือนะคะ โดยว่าจ้างพ่อค้าชาวจีนเข้ามารับราชการและดูแลด้านการค้านะคะ นอกเหนือจากด้านการเดินเรือแล้วนะคะนักเรียน เราก็ยังรับระบบมาตราชั่งตวงวัด รวมถึงการนำลูกคิดจากจีนมาใช้เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจด้วยนะคะนักเรียน เรามาต่อกันที่อิทธิพลอารยธรรมจีน ด้านที่สามนั่นก็คือด้านศาสนา พระพุทธศาสนานิกายมหายานอย่างจีน และวัฒนธรรมจีนได้มีการเผยแผ่เข้ามายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย โดยผ่านพ่อค้าชาวจีนนะคะนักเรียน ที่เข้ามาค้าขายและอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐาน จึงทำให้เกิดมีประเพณีการไหว้เจ้า ไหว้บรรพบุรุษ เช่นในวันตรุษจีน วันศาสตร์จีน รวมถึงประเพณีการกินเจด้วยนะคะนักเรียน มาต่อกันกันที่อิทธิพลอารยธรรมจีน ด้านที่สี่กันบ้างนะคะ ก็จะเป็นด้านศิลปะ วิทยาการ ซึ่งประเทศไทย เราจะรับอิทธิพลด้านจิตรกรรม และเครื่องปั้นดินเผามาจากจีน และสุดท้ายนะคะนักเรียน อิทธิพลอารยธรรมจีน ด้านสุดท้ายก็คือด้านวิถีชีวิต ซึ่งด้านนี้มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างมากเลยค่ะนักเรียน ยกตัวอย่างเช่น การใช้ตะเกียบในการทานอาหาร การดื่มชา การใช้โต๊ะเก้าอี้ หรือแม้กระทั่งการใช้เตียงนอนนั่นเอง นักเรียนคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนวันนี้ หลังจากที่ฟังครูอธิบาย ตั้งแต่เรื่องแรกก็คือการเข้ามาของอารยธรรมจีน จนกระทั่งถึงอิทธิพลของอารยธรรมจีนที่ส่งผลถึงต่อประเทศไทย รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นักเรียนจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าอิทธิพลของจีนในหลายๆด้านเนี่ยจะส่งผลดีต่อสังคมไทย ไม่ว่าจะเป็นด้านอักษรศาสตร์ ด้านการค้า ด้านศาสนา ด้านศิลปวิทยาการ และด้านวิถี ชีวิตนะคะนักเรียน อ้าววันนี้ครูอ้วนก็จะมีการบ้านอีกแล้วนะคะ ก็คือให้นักเรียนบอกชื่ออาหารจีนมาให้ครูสักสามอย่าง แล้วก็บอกเหตุผลมาด้วยนะคะว่าทำไมถึงเลือกอาหารชนิดนี้ เช่นอย่างครูอ้วนเนี่ย เลือก อืมก๋วยเตี๋ยว ทำไมครูถึงเลือกก๋วยเตี๋ยว ก็เพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยกินง่าย มี มันมีครบทั้งหมดห้าหมู่เลยนะที่ครูคิดว่ามีทั้งแป้งคาร์โบไฮเดรตไขมัน แล้วก็หากินก็ง่าย เราอย่างเดินเนี่ยไปทานท้องตลาดเนี่ย เรานึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวสักชามเราก็สามารถหาซื้อได้เลย โดยไม่ต้องยุ่งยาก ก็นี่คือเหตุผลที่ครูชอบ เดี๋ยวนักเรียนลองยกตัวอย่างมาให้ครูนะคะ โดยสักสามอย่าง แล้วก็ให้ใส่สมุด แล้วก็ส่ง
มันอะไร
มาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ วันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย